วิดีโอนี้ผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์เท่านั้น โดยได้รับอนุญาตจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว โครงการประสานพลังการทำงานและเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบาย ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมโกลเด้นซี หัวหินโฮเทล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กิจกรรมรับฟังการบรรยายในหัวข้อ การเตรียมความพร้อมรองรับวิกฤตประชากร และกิจกรรมกลุ่ม การสร้างแรงจูงใจและทัศนคติเชิงบวกในการทำงาน กิจกรรมกลุ่มเสริมสร้างความรู้และประสานพลังการทำงาน พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกันตพงศ์ รังสีสว่าง อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประธาน รางวัลที่ได้รับหน่วยงานที่สนับสนุนการส่งเสริมด้านคุณธรรมดีเด่น และรางวัลบุคคลมีพฤติกรรมที่ควรค่าแก่การยกย่องด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนา นางสาวอุ่นเรือน จวงกระโทก เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม พี อาร์ ศูนย์ BANMOKUL ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ